เฮ้ยโอ้โหดูจังหวะนี้สวยว่ะโอ้เย็ดเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill ใส่อะไรกูนักหนาเนี่ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เด็กอันนายว่ะโอ้โห ulti ครับ โอ้เรียบร้อยไม่กล้ารวมแล้วว่ะอะไรใครมายุ่งกับกูนี่แน่ ขอบคุณที่กดไลค์วันนี้พบกับชุดเดียวตาย5ตัว เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับเพชรจี้ตีฮอนอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Soul Stealer นะฮะ แล้วก็มากับเพื่อนนะฮะ2คนนะฮะมี Rhapsody นะครับกับ Tempest นะฮะซึ่ง3ตัวนี้นะฮะก็จะคอมโบได้สุดยอดมากๆเลยนะฮะโดยหลักๆก็จะมี Rhapsody นะฮะ skill 3นะทำให้เรา skill เร็วขึ้นนะฮะเดี๋ยววางไปช่วยเพื่อนก่อนเอ้ยอย่าเพิ่งตายเอากำ ตีหนืดไว้เพื่อนหนืดไว้ ตึ้มนี่แน่ last shot <laughs> มาฮะ เพื่อที่จะได้ PK อย่างรวดเร็วนะฮะตอนนี้เราต้องการ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เงินอีก 200นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องฮีโร่กันต่อนะฮะเรามี Rhapsody นะฮะ skill 3ทำให้เรา ulti นะครับรวดเร็วขึ้นนะฮะรวมถึง skill 1ด้วยเดี๋ยวโอ้มาจากไหนเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยชิบหายแล้ว ถอยก่อนถอยก่อน ใครมี skill จับปะวะไม่ได้โอเค mana ผมหมดด้วย ถอยก่อนดีไหมหวา โอ้ยเกือบอะไรเนี่ย มาทำไม ล็อกไว้ล็อกไว้ สวย เอาข้าวไปที โอเคฮะ นอกจากมี Rhapsody ทำให้เรา skill เร็วนะฮะ skill 1เร็ว skill ulti เร็วแล้วนะฮะ เรายังมี Tempest ช่วยดูดฮะเอาไว้ combo กับ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ulti ของเรานั่นเอง ซึ่ง Tempest ก็คือไอ้คลาวนะครับ ส่วน Rhapsody นะฮะเล่นโดยเจ้าเฟียสของเรานั่นเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะฮะตอนนี้ได้เป็น PK แล้วนะฮะ โอเค วันนี้ โอเคนี่ผมออกรองเท้าแดงนะฮะขวดแล้วก็ PK มาเลยนะครับ ของอย่างอื่นนี่ไม่ต้องออกมาแล้วฮะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ยไอ้นี่มันเนียนหลอยบ้านเรา ต้องไปจัดการหน่อยฮะ ตรงกลางน่าจะไหวอยู่มั้ง ดันต่อสิหนูไปไหนล่ะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
นั่นแน่ดันต่อจริงด้วย แต่ว่าไม่อยากให้ป้อมแตกเลยอะ เดี๋ยวมันหิวป้อมหิวป้อมกูอะหิวป้อมกูอะมาดิ เฮ้ยมันไม่มี ulti มันไม่มี ulti นี่แน่เรียบร้อยฮะ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
นี่แล้วก็ deny ป้อมได้ด้วยโอ้โห
อธิบายเนาะ
หล่อจริงๆเลยจังหวะนี้ โอเคฮะตอนนี้เขาอยู่กลางกัน2ตัวอยู่บน1ตาย1โอเค
I bet you're starting to like.
งั้น เราสามารถดันป้อมได้ฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะได้ ถุงมือนะฮะโอเค เอาไว้ให้เรานะฮะเตียวเร็วขึ้นนะครับ โอเคซื้อ warp ติดตัวซะหน่อยก็ดี เผื่อว่าเพื่อนมีเหลืองนะฮะเราจะได้ warp ไปซ้อนทันทีนะฮะแต่ว่าเราไม่มี ulti นะครับ เคลียร์ creep เคลียร์ creep ไป ป้อมนี้ต้องได้แล้วนะ โจ โจ โจ
เอ้ยใครมีพีเคแวบๆ
โจ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดโวเหรอ
ใกล้แล้วอ๋อ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ไม่ใช่แล้ว <laughs> โอ้ เดี๋ยวช่องกูปิวทำไงวะเนี่ย โอเคฮะตอนนี้เราได้รองเท้า Steam Boot มาแล้วนะฮะ หลายๆคนก็จะอาจจะออกแบบว่ารองเท้าเดินเร็วนะครับรองเท้ากดอย่างนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมจะออกเป็น Steam Boot นะผมว่าเพราะว่าผมต้องการเลือดนะฮะในการที่จะเล่นสายนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นสาย
ได้นะพอได้นะพี่ผมมีพีเคแล้ว
PK โอ้ยเดี๋ยวนะ
ช่วยด้วย
โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ฮ่าฮ่า
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ผมจะเล่นเป็นสายเวทแบบเต็มตัวนะฮะ
มาไม่มีมานาว
PK เข้าไปเวทเลยฮะ เพราะว่า อย่างที่บอกไปครับว่า skill 3ของ Rhapsody เนี่ยสามารถทำให้เรา ulti เร็วมากๆนะเรียกได้ว่าครึ่งๆเลยครับผม เฮ้ยเพื่อนเราแม่ง stun ไว้เดี๋ยวนะ เอาไปไหนแล้ว
โอ้โหเพื่อนช่วยไว้นะ
อีก3วิเรามี ulti ฮะ โอเค ก่อนอื่นต้อง เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Soul Stealer เท่าไหร่นะฮะ
กว่าเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ skill 1ของผมเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะบ้างในบางทีนะฮะตอนนี้ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะฮะแต่ว่า
ไม่มีแล้ว
patch นี้มันต้องเล่นจริงๆครับผมโดยเฉพาะมากับ Rhapsody นะฮะต้องเล่นแล้วฮะ ว่ามันโหดจริงอะไรจริงนะฮะ skill ulti เนี่ย
ทางไหมมีดูดอยู่นะ
บิงเข้าไปเนี่ยวิดบึ้มเลยฮะ
อับมาหนึ่งไง
ตอนนี้เรามีความต้องการนะฮะ มี ulti
นำเลยเพื่อนนำเลยผมมีดูดผมมีดูด
โอเคเต็มเปสบอกว่ามีดูดนะผม
ไม่เป็นไร
มีดูดผมโอ้ยไอ้นี่ก็มีดูดเหมือนกัน <laughs> มาแล้วเดี๋ยวดูดจังหวะนี้ ulti ครับ อู้มเรียบร้อย ulti ครับ อู้มเรียบร้อย
หอมฉุย
โอ้โห
เด็กๆไปน้อง
หมดหลอดหายวูบนี่แน่นี่แน่
แบบเนี้ยนี่บ้าหรือเปล่า
มาว่ะมาว่ะ มาว่ะ
Regeneration.
ไปฮะ อัปเดตสกอร์ทีมนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 16-15 นะฮะ โดย 16 เป็นอีกทีมหนึ่งนะฮะอีกทีมนำนะฮะ ทีมเรายังตามอยู่1นะฮะ โอเคแต่ว่าตอนนี้ผมได้ PK แล้วฮะเดี๋ยวอะไรอะไรก็คงจะ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม โอเคตอนนี้เราอฮะ อยู่หน้าป้อม อยากจะได้ป้อมมากๆ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอเค item ชิ้นแรกขอเป็นเจาะเวทเลยฮะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เพื่อที่เราจะได้ ulti อย่างรุนแรงเต็มๆที่นะฮะ ซึ่ง ulti เนี่ยวิธีที่จะทำให้แรงๆนะก็คือเราจะต้องอยู่จุดศูนย์กลางฮะก็คืออยู่ใกล้ศัตรูให้มากที่สุดนะครับอุ้ย ใครดึงเพื่อนกูไป ใจเย็น
ทันปะวะ
โอ้โห
บวกนี้บวกนี้
จับได้เปล่า ulti วะเพื่อนตีวะเอ้ย
บวกหน่อยบวกหน่อยบวกหน่อยเร็วเร็วเร็ว
สู้อยู่ไม่มีดาบ จิตสัมผัสเว้ย เฮ้ยโอ้โหแม่งก็จิตสัมผัสเหมือนกันว่ะ นี่เอ้ยโอ้ย
ใครก็หยุดข้าไม่ได้
ไปไหนแล้ววะ
น้อง
ไอ้สเกล จุกไว้เพื่อนจุกไว้ นั่นแหละเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ตายปะวะ นิดเดียวนิดเดียวโอเค
กลับก่อนด้า
<laughs> โอเคฮะกลับก็กลับครับผม
ดอนดอนถอยดอน
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ยมันเก่าว่ะมันไม่กลับว่ะ
วันนี้ทำงานเยอะที่โป่งเลย ถ้าไม่ติดงานก็เล่นต่อ
มีเสียงบ่นนะฮะมีเสียงบ่นมีเสียงบ่น เดี๋ยวเราไปฟาร์ม creep กันดีกว่าฮะ ฟาร์มเลนดีกว่า ว่าตอนนี้มี ulti นะ เผื่อจะมีตัวอะไรแหลมมาให้เรา
หาเด็กผู้ชายน่ารักน่ารัก
ฆ่านะฮะ ตึ้ม
มาช่วยงานสักคน
อุ้ยอะไรอะไรแวบๆอะดรีนาลีนนะฮะ
หืม
<laughs>
เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีเลย โอ้โหย มาเต็มมาเต็มรอดไหมนะผมว่าไม่น่ารอดอ่ะ ไปไม่ทันแล้วฮะ
You and I are gonna be real good friends.
แต่ว่าผม มี ulti อยู่นะแต่ว่า เทมเพสยังฟาร์มป่าอยู่ฮะ เพราะงั้น <laughs> เราควรที่จะถอยก่อน แต่ถ้าเทมเพสมีดูเนี่ยอาจจะอุ้ยอาจจะโดนโอ้โห ไปไม่ทันแล้วล่ะลาก่อยเพื่อน
โอ้ sorry
เปียสเกิดอีกรอบอได้อยู่นะ
ตอนนี้ก็ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดนะฮะฝ่ายตรงข้ามเนี่ย คิว 20นะฮะฝ่ายผมเนี่ยคิว 18นะฮะ
มีดูดมีดูดมีดูดมามา
เทมเพสบอกว่า
ไม่มีระเบิด
มีดูดนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวนะเอาชิปหายแล้วเพื่อนโดน
รอไว้อย่าเพิ่งตายถึงไว้เพื่อนยื้อไว้ 30
ฟาโล ถึงไว้ก่อนถึงไว้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เฮ้ยโอ้โหดูจังหวะนี้สวยว่ะโอ้เย็ดเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย skill ใส่อะไรกูนักหนาเนี่ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เจ็ดอันนายว่ะโอ้โห
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีดพี่ไม่ต้องกรีด
อุ้ย โคตรแรงอ่ะ
เอ้ยคาหมดว่ะเอาเรื่องว่ะ
โคตรแรงแล้วโคตรเร็วอ่ะ
ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีด
แต่ว่าเมื่อกี้ผมโดน creep ฆ่าตายนะฮะ
มือพี่ลั่นไปเอง
เพราะงั้นเนี่ยการที่โดน
กิ
creep ฆ่าตายแบบนี้นะฮะ
มป่ะกิมแล้วใช่ไหมแต่คีปปีตำนานใช่ป่ะผมเห็นคีปป่าปี
หมายความว่า
ขยี้
ฝ่าย
ตำนาน
ขยี้
ตรงข้ามเนี่ยจะไม่ได้ตังค์นะครับแล้วผมเนี่ยจะไม่ถูกนับว่าตายด้วยหมายความว่าผมจะสามารถ Immortal ต่อได้งงหรือเปล่าครับ โอเคฮะไปลุยกันต่อครับผม เฮ้ยอามาดอนเริ่มถึกว่ะเริ่มถึกว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
ขยี้ขยี้เฮ้ย
ตัวรับตีนจริงกับฟาโรห์ตัว
ขยงขยี้อะไรขยงขยี้อะไร
เกาเกา
แม่งทำอะไรวิ่งตายอย่างเดียวไอ้
ไปไหนแล้ววะเฮ้ย เอ้ยโอ้โหไปไหนอ่ะโอ้ยบ้าเอ้ย
หิวหิวหิว
มีความหิวมีความอยากได้อยากจะคิวมากๆโอ้โหไปไหนวะ
โดนใบ
โดนโอ้ยไอ้นี่ก็มีความต้องการเอ้ย
โอ้โห
เชดอันติสวยว่ะเฟียส
เร็วถอยลงไป
ไม่ธรรมดานะเราอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ตีตี
<laughs> ไพโลถึงกับ
ตีตีจะบอก
มันร้องอ่ะ
<laughs>
ไม่นะ
รู้สึกว่าเฟียสนี่จะเริ่มเล่นดีขึ้นแล้วนะฮะ
เข้าใจชื่อของโซลสตีลเลอร์ป่ะ
นี่แน่
กลางไกลอ่ะ
เอาฮะต่อไปเดี๋ยวผมจะออกเป็น
skill หนึ่ง หนึ่งสองสามอ่ะ
กิมมอนะฮะอยู่ไหนวะโอเค
ก็ QWER
QWER เลยเหรอ
ยังขาดตังค์อยู่อีกประมาณน่าจะประมาณ1,000นะฮะ
ใช่
อ้าวแล้วตอน ulti จะต้องกดไงอ่ะ
ว่าราคาเต็มมัน
ulti ก็ไอ Q
5,100 เมื่อกี้ผมมี อยู่
W R ulti อย่างเดียวแค่นั้นแหละ
4,000 นิดๆนะฮะ
สี่ skill
อ๋อ อ๋อ skill เขามีแค่นี้ใช่ไหมตัวนี้เนี่ย
โอเคเฮ้ย
ใช่
เพื่อนมีเหลือง
ก็สี่ skill ทั่วไปเนี่ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยว
มีเหลือง
ฟาโลออกคาถาฟ้า
ล็อกสวยล็อกสวยเอา นี่แน่
พอได้นะพอได้นะ ulti เสร็จ
ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เอาเลยไป
The Last Shot Gaming
เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ตอนนี้บอกเลยว่า skill 1กับ skill ulti ของเรานะฮะโคตรแรงฮะ ขอซุ่มอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมมี ulti แล้วนะฮะ
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขา
โอเค
ใน
แล้ว
เราได้ป้อมแล้วนะฮะ
ป้อมก็เอานะถ้าเจอสี่ตัวเข้ากันเลย ไม่บอก
ตอนนี้บุกต่อเนื่อง พม่าตั้งค่ายบุกแล้วนะฮะตอนนี้
ไป
แต่ว่าทีมนู้น
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
อยู่ข้างในกันหมดนะฮะยังไม่กล้าเปิดประเด็นกับอามาดอนฮะ
ระวัง
แต่ว่าอันที่จริงนี่ถ้าเกิดว่าให้อะดรีนาลีนเปิด
เดี๋ยว
ฟาโลขึ้นรูม่วงก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมเข้าไป
อามาดอนก็น่าจะตายนะฮะ
โอ้มันตามเพียน
อุ้ยฟาโลเปิดเอ้ยไม่ใช่ไพโลเปิด
พี่อะไรพี่อะไร
เดี๋ยวนะผมหาจังหวะ
พี่เอ๋
ulti อยู่ว่ะ มันไม่รวมอ่ะมันไม่กล้ารวมแล้วว่ะ <laughs> มันไม่กล้ารวมแล้วว่ะอะไรใครมายุ่งกับกูนี่แน่วูบ วูบเอาปะล่ะ <laughs> ได้ขนามือพี่เลย
นี้หน่อยพี่เลย
ยังไม่ได้ดูดเลยเพื่อน ไม่ได้ดูดเลย
<laughs> เทมเปสบ่นนะฮะยังโอ้ยซื้อเกิดว่าหัวร้อนว่า
แมทแมนวูบอ่ะ
เอาปะล่ะ ไม่ได้ฮะต้องถอยก่อนนะฮะ
มันทำให้เฟียนนึกถึงเกม PMC ที่แบบเดินแล้วคีบล้มเลยอะไร
อะไรวะ อยากจะคิวมากๆอุ้ยไอ้นี่มาจากไหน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 
ตีไข่แตก
ไม่ขนามือพี่เลยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเออทำอะไรเพื่อนกู
ขอเก่งกว่านี้หน่อยนะมึงไปตายให้นอนขึ้นตัวนะ
เอาฮะตอนนี้20 นาทีนะฮะล่อไป20 คิวแล้วครับผม เฮ้ยโอ้โหโดนกัดช่วยด้วยเต็มเปสเต็มเปสอยู่ไหนเต็มเปส โอ้กูมอบก็ได้อะกูมอบเลยอะ เอามันมีดูดอะไรตอนนี้
ทำไมลูก
<laughs> โอ้
วิ่งก่อนเดี๋ยวดูได้
โถวัวแต่ไปเข้าป่าไง เอาฮะเกิดอีกครั้งครับกับบ่อศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อฮะ
50 วิเมียติเพื่อน
เรียกได้ว่า
ไปเก็บวิญญาณก่อนไปไป
เล่นขำๆไปนะฮะตานี้ อาจจะตายเยอะหน่อยนะฮะแต่ว่าก็สนุกสนานนะครับ
skill มึง
มอบได้ก็มอบนะฮะ ให้ฝั่งนู้นเขาได้คิวบ้างนะเกมจะได้สนุกนะฮะ
ต้องเก็บวิญญาณ
เฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบ
เอามีตัวมีตัวจัดไงจัดไงเอาดิเอาดิ
ๆตันจังหวะนี้ เฮ้ย
เนี่ยหวานอะไรตรงนี้เนี่ย
เมื่อกี้ผมไม่กล้าเข้านะเพราะว่าผมรอเห็นไพโลก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่า ผมเข้าแล้วเนี่ยไพโลเห็นปุ๊บมันบิงเข้ามายัดตุ้มใส่หน้าผมแน่นอนฮะ มาพร้อมกับสเกลอะไรอย่างนี้นะฮะ อย่าหาว่าผมแบบว่า ขี้ป๊อตเลยนะฮะผมคิดไว้แล้วครับผมจะโดนอะไรฮะผมเลยไม่เข้านะฮะ อื้อ
อ๋อล่างเลยป่ะ มีอันติละ
อื้อ คือไม่รู้สิผมแบบว่า มีหัวใจของความเป็น carry สูงนะฮะ ซึ่ง carry เนี่ยคนที่จะเล่น carry ได้อย่าง ดีนะครับ จะต้องพยายามหาจังหวะให้ตัวเองยิงฟรีให้ได้ฮะ ถ้าเกิดว่าเป็น carry แล้ว
เปียสอยู่ไหนเอาวอร์ดวอร์ดมาปัก
ไม่ได้ตีฟรีหรือไม่ได้ยิงฟรีเนี่ย
เปลี่ยนช่องเต็มแป๊บนึง
มา
เรา
เดี๋ยวหา
เอาวอร์ด
จะทำอะไรไม่ได้
สีก่อน
ส้มเลย
เลยฮะ
วอร์ดฟ้าไม่ต้อง
อื้ออุ้ยพลาด
ขายทำไมอ่ะวอร์ดส้มใช้ได้ช่อง 6 ไม่ใช่
<laughs> อ๋อต้องงี้ต้องงี้
ช่อง 7
หารถมี
เฮ้ยใครโดน
ไม่รู้นี่
แยกเงาพันล่างเรียบร้อย
ไม่รู้ว่าเอาหวานอะไรมา
เอ้ยล็อกว่าว โอเคฮะตอนนี้
กูเห็นมึงพุ่งว่าวไอ้สัสไม่ต้องมาหาคำ
44โอ้ยสเกล
ข้างบนข้างบน
แก้ตัวไอ้สัส
หลอยบนว่ะ
ข้างบนใครไปกลางข้างบนขอคนนึงหนึ่งหน่วยวะไป เปียสเหรอเดี๋ยวจะต้องทำเดี๋ยวจะต้องทำ skill
ไม่ใช่ฟาโลฟาโลขึ้นไปได้ป่ะเพื่อนฟาโลมีวาร์ปไม่
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่โซสติลแน่นอนเพราะว่า
มันไม่กล้าหรอก
โซติลไม่พกวาร์ป
เอาดัตมาให้เราแล้วเอาหวาไป
<laughs> โซติลไม่พกวาร์ปไม่มีวาร์ปไม่ได้
นายไปบน
ชิบหายละ
เอาดิเอาดิขึ้นไปดิเดี๋ยวตาม
ตีป้อมรัวๆแล้วล่ะไม่งั้นแตก
เอาปั๊มมันแตกแล้วเพื่อน
โอ้แตกแล้วว่ะชิบหาย ชิบหายแล้ว
ฟ้าไป
แยกย้ายกลับบ้าน
ชิบหายเลยเกมมิ่ง
ไอ้โดนกัด
เอา โดนแคน
ไอ้โดนกัดโดนกัดโดนกัด
วาร์ปงี้ก็โดนดิเฮ้ยจังหวะนี้ได้อยู่ตึ้มเรียบร้อย เอาดิเอาดิ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ตบกูยังลูก
โอ้ป้อมแตก
โอ้บาแลกแตกว่ะทุกคน
เอาป้อมไม่ได้
ต้องเอาคืนต้องเอาคืนนี่แน่
เด็กไปไม่รู้จัก
คิวหนึ่งไกลมากอ่ะ โอ้โหโดน
โอ้ล่วงเลย
ตอนนี้เหลือกันโอ้โห เดี๋ยวนะสเต็ปจุ๊กถอยมาก่อนฮะ ถอยไหวป่าวะเพื่อน ไม่รอดฮะ โอ้เวรกรรม นำอยู่ดีๆบาแลกแตกเฉย
แต่ยังไม่ได้บาแลกมันเสียบัวแหลกเฉย
บวกไหมผมไม่มีอันติ ถอยก่อนได้ไหมถอยก่อนดีกว่าเพื่อน
อะดรีนาลีนมันตีไปแล้ว
นั่นไงนั่นไง โอเคฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเฮ้ยเกมมันกลับมาตึงอีกครั้งได้ไงวะเนี่ย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ไอเทมชิ้นต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะออกเป็น รี ulti เลยก็แล้วกันฮะ จะได้ ulti 2รอบไปเลยนะฮะ เล่นเป็นแบบสายเวทเต็มตัวเลยฮะ เดี๋ยวว่ามีคนอยากได้คอง แต่ว่าผมไม่มี damage ตีเนี่ยดิ ผมเล่นสายเวทฮะตานี้ เดี๋ยวนะเฮ้ยอะไรเอา
โอ้โหเป็นชุด
เวรกรรมไม่เห็น ถึงเห็นก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
ไม่มี
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ล็อกโดนด้วยยัดแค่แม่นว่ะแม่นว่ะแม่นว่ะ
ว้า นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
โอ้สเกลแม่ง
สเกลอีกแล้วนี่
ไม่รู้จัก
จะหลอย
กันไม่ได้
ตบกูยังลูก
อีกแล้วว่ะ
ไอ้นี่
เช็ดแค่แพทใหม่นี่ซ่าเหลือเกินโอ้โห เกือบครึ่งหลอดว่ะ
สกิล
มีสเกลเริ่ม BKB แล้วนะผมเห็นแวบๆนะ skill Soul Steal นะฮะ
เช็ควอร์ดหน่อยได้ปะมีไอเปิดไอให้
ใส่ยัด BKB ไม่เข้านะครับผม
ก็ไม่มีเนี่ย
ไม่ทะลุ BKB นะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเราแก้ทางด้วยเรียนติครับ <laughs> อันติครั้งแรกไม่เป็นไรฮะไม่โดนช่างมันนะแต่ครั้งที่2นะฮะต้องโดนนะครับ เอาปะล่ะล็อกโดนปะล่ะเพื่อน ล็อกโดนด้วย
มีเดโวนะ
ชิวๆไปชิวๆไปตัวเดียวเอ้าไอ้เจ็ดเดโวมาจากไหนวะ อุ้ยบ้าเอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหสเกลซูมอีกโอ้สเกลซูมอีกถอยก่อนถอยก่อนผมถอยก่อนถอยก่อนโอเคเพื่อนดูดน่าจะได้จัดการกันเองน่าจะได้ เฮ้ยผมต้องช่วยว่ะผมต้องช่วยว่ะ สเกลแม่งจะเอาผมเอ้าอุ้ยไพโลมาจากไหนวะ โอ้ยบ้าเอ้ยเอาฮะรับโซดี้มาโอเคได้อยู่ เดี๋ยวฟ้าโอเคผมตายหนึ่งแรกกับ Q4 ไป
ไปด่วนด่วนด่วนเด้อ แทงเลยแทงเลยเพื่อนมาแล้วเพื่อน
เอาฮะเฮ้ยเลือดป้อมเหลือนิดเดียวนี่ว่า
เฮ้ย
ได้ว่ะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ได้ว่ะบาแลกนี้ต้องได้แล้วลุมกันช่วยกันช่วยกัน โอเคฮะ damage พออยู่ พอที่จะสู้กับระบบ regen เลือดของป้อมนะฮะ
เอา แตก
โอ้โหกดกันบ้าน
เฮ้ย
อย่ากดกันดิวะ
<laughs> มันกดกันบ้าน
ใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
แตกอยู่แตกอยู่
อ้าวเฮ้ยใครทหารไอ้เขียวแตกซะแล้ว
เรียบร้อย โอเคเราได้บาแลกคืนมาแล้วหนึ่งนะฮะ
ถอยไปก่อนถอยก่อนถอยก่อน
วินวอล์กมาว่ะอ๋อวินวอล์กตี
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
คลิป ยังไงฮะ
รอโซ่ก่อนรอ
ยิงนะ
มี
โซ่
ยิงแล้วนะ
ความต้องการเฮ้ยแต่มีกันแค่2คนนะเอาแล้วโดดเข้าไปแล้วฮะ จังหวะนี้ยังไงครับทุบไปเอาโซติลเกิด <laughs> โอ้กำลังดูมันๆเลยว่ะ โอเค จะรีบ warp ไปเอาโอ้โห ตายแล้วอะมาไม่ทันจะไปซ้อนได้ไหมเนี่ย
ยังไม่มีดูดอ่ะ
ผมว่าซ้อนไหวเอาไม่มีดูด
เฮ้ยปล่อยก่อนทันเนาะ
อุ้ยดูดิ อุ้ย
มี10 วิ
โอ้โหไม่รอดฮะ
มีอันตี10 กว่าวิ
แต่ อยากได้อะอยากโอ้มันไม่รวมกลุ่มกันแล้วฮะ แม่งแตกหน่อว่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหา solo queue แถวนี้เจอแล้ว
ต้อง
ตึ้มนี่แน่นี่แน่ คราวนี้กูไม่ห่วง ulti แล้วเมื่อกี้นึกว่าแบบมีตัวเดียวไงเลยห่วง ulti นะฮะ
ได้มันได้มัน
คราวนี้ผมเจอหน้าผมยัด ulti ใส่หน้าอย่างเดียวแล้วอะดรีนาลีนเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะเว้ย ไปไหนแล้วฮะสเกล ที่ไหนเอ่ย น่าจะ warp ไปแล้วนะฮะ
ต่อไป
แล้วเราน่าจะไปป้อมบนไม่ก็ป้อมกลาง
ต่อไหนดีละเพื่อน
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ตึ้ม
เฮ้ย
มีคน warp ลง
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
มีคน warp ลงคลิป
เอาดิสเกล
ชิปหายแล้วเทเปสดูด เรียนติมาอืดตุ้มมาดิ
โอ้ไม่รู้จัก
สวยสวย
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เออ
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไปฮะ ตายสี่ฮะณจุดนี้ ต้องออแล้วฮะ ป้อมกายต้องได้แล้วนะเอ้ย ยังไม่รู้ชะตาชีวิตยังฟาร์มอยู่ยังฟาร์มอยู่ยังฟาร์มอยู่เอา
กดอะไรของมัน
ulti ว่าว ทีเดียวทีเดียวเพื่อนทีเดียวทีเดียว ทีเดียว โอ้ย ของฝากนักกอล์ฟ
เอาไงเอาไง
โอ้โหเต็มหน้าเลย
ยังอยู่ยังไม่มีเสียงหรือเปล่า
ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน โอเค ตีป้อมยาวๆไปฮะ
เต้นไม่ทันแล้วเต้นไม่ทันอยู่ไกลๆเลย
ตอนนี้มันเกิดมา3แล้วว่ะเดี๋ยว
ไฮโลหายเลย
ผมเลือดน้อย นั่นไงกูว่าแล้วสเกลซูม
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
โอ้ผมต้องไปเติมยาว่ะ
สเกลสเกล
เติมยานะแป๊บหนึ่งนะครับ
เติมยาวับกลับ
ไม่ได้แล้วเยอะเกินเพื่อนไม่เข้า
โอเค
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เฮ้ยไม่ได้บาแลกว่ะ แล้วใครเข้าไปวะนะ
อืมเพชรจะเข้าช่วยเปล่า
โชช่ำอีกแล้วโชช่ำอีกแล้ว
กลับแล้วนะผมก ลับแล้วนะอยู่บ้านนะอยู่บ้าน
รอตามอยู่ เคยไม่มีก็กลับ
ไม่มีอันตินะเว้ย ถ้ามีอันติอาจจะได้อยู่นะฮะ แต่ว่าอีก10วิ อีก3วิฮะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วมันลุมแล้วว่ะ
เอามาดอนทำไรดอก
โอ้แต่ว่า ไม่น่าเข้าว่ะเข้าไปก็ตายเปล่า
รอข้างในบ้าน
เอาฮะตอนนี้ทีมเรา
เอาติมา
มีอยู่3คนนะฮะ
ไม่ต้องซื้อหรอกเรื่องเปลือง
อีกทีม
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มา 4แล้วก็เกิด1มา5เรียบร้อย แต่ว่ามันถอยวะ มันไม่ดันต่อฮะ
กลับแล้ว
ตึ้ม ตอนนี้สถานการณ์กลับมาเป็น ฝั่งเรา ตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เนื่องจากอามาดอนผู้นำของเรานะฮะ ได้เสียชีวิตลงอย่างน่าเศร้า
แครี่มันเจ็บอยู่นะฝั่งนั้น
<laughs> แต่ชีวิตมันต้องเดินต่อไปฮะ ตึ้ม
เราออล่างกันทำไมเนี่ยทำไมไปดันคีบบนกันละฮะ
<laughs> นั่นน่ะสิ
ป้อมบนเราแตกเลย
หรือว่าจะเอาคองก่อน แต่ว่า damage ไม่น่าพอหรือเปล่า
บวกสองตัวกลางได้ไหม
บนเนี่ยพี่จะเอากลาง
มีคนวอนตรงกลางแล้วนะฮะ เฮ้ยเชโดพาโลพุ่งเข้าไป
เพื่อนเข้าแล้ว
เอ้า โดนดึงออกมา <laughs> ยังไงครับดูเดี๋ยวรอก่อนอีกนิดนึงโอเค
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เรียบร้อยฮะ double kill ครับผม
เด็กๆไปน้อง
เฮ้ยใครมาวะ โอ้เจ็ดเค double damage ว่ะ BKB ด้วย เอาเด็ดเอาวะล่ะ
พี่บอกตรงๆ
เรียบร้อยฮะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
คือถ้าเขาวิ่งอ่ะแล้วจะวิ่งให้ก่อน มันจะมาตีตัวแทนทำไม
นี่ก็ พยายามวิ่งไปหาอยู่หาตัวไม่เจอ
ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวเพชรดูอยู่
จังหวะนี้ต้องได้แล้วนะครับบาแลก อุ้ยดึงไป แต่ดึงฟาโลไปยังไงฟาโลก็รอดนะฮะ
ไม่ต่อย ไม่งั้นสเกลเล่นบ้านแตกแน่ ไปไม่มี skill แล้วเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไป
โอเคฮะตอนนี้เทมเพส warp กลับบ้านนะฮะบอกว่าไม่มี skill แล้ว ก็คือดูดไปแล้วนั่นเองนะฮะ แต่ว่า damage เหมือนจะไม่พอหรือเปล่า ฮะ
cancel warp scout อยู่ scout ต้องเดินไปอ่ะ
damage ไม่พอครับ ต้องให้อามาดอนมาด้วยอ่ะ
scout เดินกลับระวังเจอ
แทงเลยเพื่อน หรือว่าไง หรือว่าจะรอคีป
อามาดอน
20 วิมี ulti บนได้นะ
20 วิ ulti สบายละกูโอเคฮะเดี๋ยวผม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรองเท้า warp แล้วนะฮะเพราะว่าเผื่อว่าสเกลมันตุ๋ยป้อมอีก เดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทันนะฮะ เฮ้ยเช็คเคแม่งแม่นว่ะ เออนะเมื่อกี้ผมเห็นเดโวอยู่แวบๆโอ้สเกลซูมกู
มี ulti ไหม ป้อมไม่แตกก่อนไหมเพื่อนมันลึกไป
กูก็ว่างั้นแหละ เห็นนะ PK ผมโอเค PK ผมพร้อมแล้ว
เฮ้ย
ติดเพชรมีไหมพร้อมอ่ะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
พร้อม ดาวแม่งรอจะเล่นกูอย่างเดียวเลย อุ้ยอ้าวเวรกรรม <laughs> ฟาโลโดนดึง เฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
แล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กูจะแทงให้มิดเลย
ตุ้มโอเค
นี่บ้า
ไปไหนละฟาโลฟาโลฟาโลโอ้โถเอ้ยไม่ใช่ไพโล
สักดอกแล้วกันมึงไปตายให้
โอเคฮะฝ่ายตรงข้ามก็ กดคอนไปเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้
เฮ้ย
โอเคครับผมสกอร์ที่ kill 32 ตาย 5 นะฮะ assist อีก 9 นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคอมโบดีๆแบบนี้นะฮะอยากให้สรรหามาให้ดูอีกเรื่อยๆนะฮะอย่าลืมกระทืบไลค์คลิปนี้ให้ครบ 500 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ